สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม มาอีกแล้วครับผมได้เวลา ทำหมูแดดเดียวแล้วครับ มาดูครับพี่น้อง ใช้หมู1 กิโลกรัมนะครับ ช่องคมพันตุลาการคนนวดสำเร็จตุลาการครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงครับผม น้ำปลาครึ่งทัพพีครับ
เดี๋ยวดูเครื่องปรุงคุริกันนี่ค่ะ
ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับผม น้ำตาลทรายแดงครับครึ่งทัพพีครับ ผงชูรส ครึ่งช้อนชาครับผมอันนี้เป็นกระเทียมสับครับ ครึ่งทัพพีครับผม ต่อไปสุดท้ายน้ำมันงาครับ1 ทัพพีครับผม โอเคครับผม มาดูครับ ใช้เวลานวด15 นาทีครับผม กว่าจะได้หมูที่อ่อนนุ่ม รับประทานแบบ มีความสุขครับ คุณพันธ์บอกว่างั้นนะ <laughs> กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคุณพันธ์บอก <laughs> ถ้านวดใช้เวลาน้อยมันก็ นุ่มอยู่ครับแต่ว่ามัน นุ่มยังไม่ดีพอ อันนี้เคยลองทดลองดูแล้วว่า15 นาทีเนี่ยโอเคเลยครับ
มีกำลังใจด้วยใช่ไหมวันนี้ มีน้องกวาง มานอน ให้กำลังใจคุณพ่อนวดค่ะดูรักคุณพ่อ กระพริบตาหนึ่งครั้ง รักคุณพ่อเหรอลูก ใครพานอนเมื่อวาน
นอนทีหลังเพื่อนเมื่อวาน เดี๋ยวนวดหมูแดดเดียวเสร็จผมก็ ออกไปนาครับพี่น้องกิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่ ภาคกลางวันจะอยู่ที่นาครับ จัดตารางไว้แล้วว่าอยู่ที่นา ภูมิพันธ์ก็อยู่บ้าน
<laughs> คุณสำลิดขี้เกียจอยู่บ้านค่ะ FC ค่ะเขาไม่อยากอยู่บ้าน เขาบอกว่า อยู่บ้านงานกระจุกกระจิก เขาไป ทำงานไร่งานนาแล้วค่ะทุกวันนี้ค่ะ สบายเลยใช่ไหมพี่เล็ก
<laughs> สบายเลย
เบิร์ดเบิร์ดเลย <laughs> คุณพันก็อยู่บ้านค่ะวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปนากับพี่สาวป้าดอกล่ำพ่อแม่ไปนอนเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงลมพัดเย็นสบายห่อข้าวให้พ่อแล้วค่ะ ที่ขาดไม่ได้คือไข่ต้ม <laughs> ดีที่คุณฤทธิ์
ต้มตอนไหน
ต้มไข่
โอ้ วางไว้รออุ่นนะ <laughs> มันเป็นน้ำร้อนเก่าเฉย
ต้มยัง
ๆยังไม่ได้ต้มเป็นทางการเลย <laughs> อาจจะเป็นน้ำเก่าที่ต้มภาคเช้ามั้งที่มันร้อนอยู่นะ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าจะเป็นประมาณยางมะตูมป่ะ
เดี๋ยวแจ้งป้าดอกก็ได้ ว่าให้ต้มไข่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสำหรับสูตรหมูแดดเดียวนะคะหมู1 กิโลกรัม ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ FC ขานวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่นุ่มอร่อยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวก็มาฟังบทอาขยาน จากครูพันธ์นะคะ ครูพันธ์จะท่องบทอาขยานให้ FC ฟังค่ะ คุณสำลิดเป็นคนนวดครูพันธ์เป็นคนท่องบทอาขยานค่ะ โดยวันนี้ครูพันธ์จะท่องบทอาขยานอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะคะ ผู้แต่งนะพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ฉันทลักษณ์เป็นกลอนบทละครนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ว่าพลางทางชมคณานก โพนผกจับไม้ อึงมี เบญจวรรณจับวัน ชาลี เหมือนวันที่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนที่แนบนวลสมรจินตรา จากพรากจำจากจำนันจา เหมือนจากนางสกา รวาตี แขกเต้าจับเต่า ร้างร้อง เหมือนร้างห้อง มายา รัศมี นกแก้วจับแก้วทาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพร ร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใด ให้นิราชเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมา เมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในภัยกว้างชมวิหกนกไม้ ไปตามทาง ข้าหนึ่งนางพลางรีบโยธี จบเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ที่คุณพันอ่านเมื่อกี้ก็คือ เสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ อิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงค่ะพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ สำหรับคุณค่าของบทละครบทนี้เรื่องอิเหนานะคะได้รับยกย่องว่าเป็นยอดแห่งกลอนบทละคร ในตอนนี้เป็นบทพรรณนาการเดินทางด้วยสำนวนโวหารทำนองนิราศ ที่แสดงภูมิรู้ค่ะและจินตนาการของผู้ทรงพระราชนิพนธ์ รวมทั้งการเลือกใช้ถ้อยคำและบทเปรียบเทียบที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครได้อย่างลึกซึ้งค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ